สวัสดีพสกนิกร ออนอนงซีรีส์ในตอนนี้ จะมาบรรยายข่าวของเบลชยุตรา คุณหญิงที่ตีคู่มากับออนอนง ในคลิปนี้กูขอเรียกว่าเบลเฉยๆละกัน เบลเคยมีนามสกุลสิริวชิรภักดิ์แต่บัดนี้ได้รับนามสกุลใหม่แล้ว นั่นก็คือ วชิรพัทธโสภา พสกนิกรก็เปิดหาความหมายกันเองนะจ๊ะ กูก็เปิดหาแล้ว สรุปให้เลยละกัน ก็ประมาณว่า สาวงามนางงามที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับวชิระ วชิระก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ ภาษาบ้านบ้านเลยนะ ผู้หญิงของกษัตริย์ ห้ามแตะ กูได้ทำมิวสิกวิดีโอไปในคลิปก่อน ก่อนที่เพจป่าดันเจ้าจอมจะลงข่าว ตากูดีไง ภาพที่ใส่แมสไม่มีคำบรรยายใดๆ กูฟันธงเลยว่านี่คือเบล แล้วก็นอนกระดิกขารอข่าวจากวงใน แม่มึงเอ๋ย เบลจริงๆ แต่ที่กูพลาดก็คือ เบลได้นามสกุลใหม่ ก็ดีใจด้วยนะ เห็นกันมาตั้งแต่เป็นทอม มีเมียเป็นผู้หญิง ตอนนี้เป็นสาวมีผัวเป็นผู้ชายสักที ข้อดีของทอมก็คือ พรหมจรรย์ที่อาจจะรักษาไว้ได้นานกว่าผู้หญิงแท้ที่มีแฟนเป็นผู้ชาย อันนี้กูก็คิดของกูเองนะจ๊ะ พสกนิกรก็ไม่ต้องเชื่อ เบลไปสมัครเป็นพลอาสา ฝึกทหารแค่ห้าเดือน จากทอมก็กลายเป็นเธอ ตอนนี้เป็นคุณหญิงไปซะแล้ว ในเฟซบุ๊กของวัดที่เบลไปทำบุญ ได้ลงภาพไว้เยอะมากประมาณ สี่สิบสี่ ภาพ แต่เฟซบุ๊กของวัดจะลงชื่อของเบลคนเดียว แต่อีกเฟซบุ๊กหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นวงใน ได้ระบุชื่อนายทหารอีกสองนายที่น่าสนใจ นั่นก็คือ พันเอกหญิงคุณหญิงภรณ์ทิพย์สิริวชิรภักดิ์และพันเอกหญิงคุณหญิงสิริกานดาทิพยวชิราภักดิ์ดังนั้น ในภาพนี้จะมีคุณหญิงถึงสามคน แต่ทุกคนปิดหน้าหมด กูเลยจะมาแก้ปริศนา ว่าใครเป็นใคร มีอยู่ภาพหนึ่งในสี่สิบภาพ ที่ช่างภาพจงใจถ่ายให้เห็นป้ายชื่อ แต่ก็อ่านไม่ออกเพราะภาพไม่ได้โฟกัสที่ฉากหลัง เข้าใจกูไหม เขาถ่ายชัดด้านหน้าเบลอด้านหลัง ดังนั้น ก็ต้องซูม ซูมจนพิกเซลแตกยับ ก็อ่านไม่ออก แต่เชื่อไหม ดูไปดูมา อ่านว่าสิริกานดา เพราะอะไรนั่นเหรอ สิริจะมีสระอีกเริ่มต้น แต่ภรณ์ทิพย์จะเรียงอักษรตั้งต้นแบบไม่มีสระ ดังนั้น แม้ภาพจะเบลอก็ใช้การเดาเข้าช่วย ประกอบกับสิริกานดา จะมีรูปร่างอวบ ส่วนภรณ์ทิพย์อะ รูปร่างผอมๆ อันนี้ทำให้กูแยกได้ว่า ใครน่าจะเป็นใคร สรุปนะ คนซ้ายสุดคือสิริกานดา คนกลางคือภรณ์ทิพย์ คนขวาคือชยุตราหรือเบล เฟซบุ๊กที่นำเสนอข่าวสามคุณหญิง กูอ่านเจอคำว่า ฮูแดวิน กูว่ากูคุ้นคุ้นนะ เหมือนเคยอ่านผ่านผ่านตอนค้นคว้าประวัติแก๊งออนอนง จำได้ใช่ไหม กูเอาภาพสร้อยคอ เอส เอ เอส มาวิเคราะห์ในตอนก่อนก่อน ตอนก่อนก่อนที่ว่าคือเมื่อสองปีก่อนนะ เอาสร้อยที่ออนอนงใส่ประจำมาส่อง เอามาเทียบกับสร้อยของสังวาน แล้วก็เทียบกับสร้อยของมนัสยา ทุกคน ใส่สร้อยรูปหัวใจ ข้างในหัวใจมีอักษร เอส เอ เอส ส่วนความหมายคืออะไร กูก็ไม่รู้ S คือเซ็กหรือไง แล้ว S อีกตัวล่ะ S คือเสียวหรือไง หรือเสีย A คืออะไร A คือแอนที่แปลว่าและหรือไง โอ้ย กูก็เดาส่ง มาอ่านเฟซบุ๊กอันนี้ดีกว่า Patriot Outfit Thailand ได้โพสต์เรื่อง เอส เอ เอส ไว้ว่า เหนือกว่า ยู เอส Navy SEAL ก็หน่วยรบ เอส เอ เอส นี่แหละครับ Who Dare Win แปลว่า ผู้ที่กล้าเท่านั้นที่จะชนะ เป็นคติของหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศของอังกฤษ หรือ British Special Air Service หรือ เอส เอ เอส หน่วยรบนี้ เป็นทั้งทหารและสายลับ เชี่ยวชาญกระโดดร่ม ปัจจุบันหน่วยพิเศษนี้ ยังคงทำงานร่วมกันกับซีล ในการต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลก กูอ่านแล้ว กูคิดเองนะว่า ไปลอกประเทศอังกฤษเขามาอีกล่ะ มิน่า มีภาพเจ้าคุณพระโดดร่ม กูเข้าใจละทำไมเน้นโดดร่มจัง คลิปนี้พสกนิกรคงได้ความรู้ไปบ้างนะจ๊ะ ข้อแรกรู้ว่าเบลได้นามสกุลใหม่ ข้อสองรู้ความหมายของนามสกุล ข้อสามรู้ว่าสิริกานดาตัวอวบอวบ ข้อสี่รู้ว่าภรณ์ทิพย์ตัวผอมผอม ข้อห้ารู้ว่าสามคนนี้นามสกุลไม่เหมือนกันเลย แต่ทุกคนมีนามสกุลที่มีคำว่าวชิราได้แก่ วชิรพัทธโสภา สิริวชิรภักดิ์ ทิพยวชิราภักดิ์ ข้อที่หกออนอนงมีนามสกุลไม่เหมือนเบล นั่นก็คือ ปิยนาถวชิรพัฒน์ ข้อที่เจ็ดเจ้าคุณพระเคยใช้นามสกุลวงวชิราภักดิ์ ซึ่งน่าจะเป็นหัวเชื้อของนามสกุลของเหล่าลูกกระจอก แบบเบลและออนอนงและคนอื่นๆ ข้อที่แปดเจ้าคุณพระวางแผนเรื่องธรรมนาวาวังและให้คุณหญิงพวกนี้ไปกระจายหนังสือที่เจ้าคุณพระวาดภาพ จัดว่าทำบุญร่วมกันเกิดชาติไหนไหนก็คงมาอยู่ด้วยกันแบบชาตินี้ ข้อที่เก้าเรื่องศาสนาเรื่องวัดวาเรื่องพระสงฆ์ดูเหมือนเจ้าคุณพระจะได้รับผิดชอบเรื่องนี้ ส่วนพระราชินีนั้นไปทางด้านกีฬาการออกกำลังกายการเต้นรำการแข่งเรือใบปั่นจักรยาน ข้อที่สิบอยากจะบอกว่ากูเริ่มเหนื่อยคือกูก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกแต่กูชอบวิเคราะห์ สิ่งไหนที่มันผิดไปก็ขอสุมาเตอะละกัน เพราะนี่ก็วงนอกไม่ใช่วงใน แค่หัดคิดเองก่อนก่อนจะไปเชื่ออาจารย์เจียม จริงๆคลิปนี้จะทำเรื่องคุณหญิงมนัสยา แต่มีข่าวคุณหญิงเบลมาขัดซะก่อน ไหนจะข่าวบ้านออนอนงอีกที่กระหน่ำทำบุญ กูวิ่งรอกเข้าออกตำหนักโน้นตำหนักนี้ กูโคตรเหนื่อย เดือนกันยาวันเกิดออนอนงอีก ไม่รู้ข่าวจะเยอะขนาดไหน ไม่รู้จะรื้อฟื้นระบบเจ้าจอมหม่อมห้ามหรือเปล่า เห็นไปเน้นรัชกาลที่ห้า กูละกลัวจะเกิดเจ้าจอมก๊กออ่าง กูคงคิดมากไปเอง เพราะท่านหญิงสิริเคยออกแบบลายผ้า ที่บรรยายว่าในหลวงรัชกาลที่สิบรักเดียวใจเดียว ถ้ากูตื่นนอนแล้ว จะเอาลายผ้ามาเล่านะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึง มีลายผ้าล่าสุดที่ชื่อว่า สิริวชิราภรณ์ไปละ สวัสดี